บักอ้วนมักม่วนชวนแดกมาอีกแล้วครับ พ้อกันอีกแล้วหลังจากที่ลงคลิปแรกไปก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องเป็นคลิปที่สองเนาะครับ หลังจากที่ลงคลิปแรกไปก็ยังบ่ประสบความสำเร็จเท่าใดครับบ่ค่อยได้รับได้รับการรับชมปานใด คอนเทนต์มันคงบ่ค่อยน่าสนใจปานใดก็บ่เป็นหยังครับ ทุกอย่างมีการเริ่มต้นเสมอ มันจะดีขึ้นในจักมื้อทำคอนเทนต์มาหลายต่อหลายคอนเทนต์ทำคลิปมาหลายต่อหลายคลิป บางคลิปก็ปังแหน่บางคลิปก็บ่ปัง ก็เป็นธรรมดาครับ ก็แต่ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปทุกท่านที่กดติดตาม ทุกท่านที่กดหัวใจ ทุกท่านที่กดไลค์ให้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขหลายๆเด้อครับ ร่ำๆรวยๆเด้อ ตอนนี้รู้สึกว่าจะชอบคลิปแนวนี้แล้วนะครับชอบคิดคอนเทนต์แนวนี้แล้วล่ะเลยมาเจอกับอุตสาห์เบิ่งเอาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะมีสาระเพื่อจะมีเทคนิคดีๆ แนะนำให้พี่น้อง เพื่อจะได้เอาไปเฮ็ดตามกันครับสำหรับมื้อนี้นี่เฮ็ดหยังวะติจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ครับเฮ็ดลำธารน้อยๆครับเฮ็ดน้ำไหลจอกๆ แล้วก็จะมีปลาน้อยๆว่ายน้ำเอาไว้เบิ่งเล่นเบิ่งแบบมาจาก YouTube ล่ะครับ ของเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดนะครับงามอีหลี แต่ว่าเราก็จะ adapt ให้มันใกล้เคียงที่สุด โดยการใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ก็คือ จะเอาก้อนหินของน้ำตกเก่านั่นล่ะครับมาเฮ็ดก็จะเฮ็ดน้ำตกน้อยๆนำแม่นฟังบ่ผิดดอกครับก็น้ำตกนั่นล่ะน้ำตกอีกแล้ว เพราะว่าคนมันชอบเนาะมักน้ำตกก็เอาน้ำตกมาไว้ในบ้านนั่นล่ะบ่ต้องไปเที่ยวไกลเบิ่งแบบจำลองอยู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะถ้ามันออกมาแบบของเพิ่นอีหลีนะก็จะแจ่มมากครับก็กะว่าเวลานั่งเล่นเนาะมีน้ำตกไหลจอกๆมีปลาว่ายน้ำมันคือจะสวยดี เวลาเราเลิกงานมาเหนื่อยๆซี้ทุกคนในบ้านเลิกงานมาเหนื่อยๆจั่งซี้ครับ เสียงน้ำตกหรือเสียงลำธารนี่คือเสียงธรรมชาติเดะมันเป็นดนตรีบำบัด เวลาเราได้ยินหรือว่าเราเราได้ฟังจั่งซี้มันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายรู้สึกรีแลกซ์หรือว่าบางมื้อที่เรานอนบ่หลับจั่งซี้ลองไปฟังเบิ่งเด้อครับ เสียงน้ำตก เสียงลำธารหรือเสียงฝนตกใน YouTube มันจะเฮ็ดให้เราหลับง่ายขึ้น บักอ้วนจะใช้วิธีนี้ประจำครับ ก็เลยเอามาแนะนำพี่น้องนี่แหละครับ แต่ตอนนี้รอบนี้จะวางระบบน้ำใหม่ครับ วางระบบน้ำดีๆ เพราะว่ารอบที่แล้วนั้นโอ้โหเจอปัญหาหลายคักเฮ็ดแบบลองผิดลองถูกครับบ่ได้เอาผ้ายางรอง เอาหินมาเทิร์นๆกันแล้วเอาปูนฉาบไว้ โอ้โห เจอปัญหาน้ำรั่วครับ ซึมออกมาตรงซอกหินครับ พอเราไดน้ำขึ้นมาแล้วน้ำมันซึมออกตามร่องหิน น้ำในบ่อปลาแห้งภายในมื้อเดียว รอบนี้จะเฮ็ดดีๆ ติดตามไปนำกันลุ้นไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ว่าจะออกมาแบบใด จะดีหรือบ่ดี จะต้องแก้ปัญหาไปจั่งใดก็จะถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ เพื่อพี่น้องอยากเฮ็ดตามจะได้เอาไปเป็นแนวทางได้ครับ ชมความตุตุตะตะชมความอือเยอะอะยะไปนำกันครับ แก้ปัญหาไปนำกัน ออกแบบไปนำกัน จะได้เอาไปเป็นแนวทางได้ แต่ดีแน่เพราะว่าเฮ็ดรอบแรกไปแล้วเราเจอปัญหาแล้วเรารู้วิธีแก้ปัญหาแล้ว รอบนี้ก็เลยจะวางแผนใหม่เฮ็ดให้มันดีกว่าเก่าเฮ็ดให้มันแล้วทีเดียวเฮ็ดให้มันประสบความสำเร็จภายในรอบเดียวครับ ติดตามให้กำลังใจลุ้นกันไปนำกันจนแล้วพู้นเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้อิหยังหลายดอกครับ แค่เคลียร์ขยะกับพื้นที่ตรงนี้ก็เบิดมื้อแล้วครับบ่แม่นเบิดมื้อครับ ช่วงมีเวลาเฮ็ดแค่ช่วงแลงเลิกงานครับ แค่บ่กี่ชั่วโมงก็ค่ำแล้ว ตอนรื้อออกมานี่ก็พ้อแมงงอดแมงเม่าครับ นี่เด็กน้อยต้องระวังนะครับ ผู้ใหญ่อย่างเราต้องระวังให้เด็กด้วย เพราะว่าใต้บ่อใต้อะไรใต้เศษขยะเนี่ยมันมักจะมีสัตว์มีพิษอยู่ครับ เราต้องระวัง เฮ็ดไปนำระวังไปนำ แฮ่งหลานน้อยอยู่นำแบบนี้เราต้องระวังเลยครับ อันนี้รื้อบ่ออันนั้นขึ้นก็พ้อแมงเม่าเป็นแมงเม่าโตใหญ่ครับ หรือแมงป่องช้างนั่นแหละครับ พากย์ไปนำก็ได้ยินเสียงฝนตกไปนำบ่ครับพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกบรรยากาศดีครับ พากย์คลิปไปนำฟังเสียงฝนไปนำเด้อครับ เบิ่งความอุตุอาตะอุยุอาญานะครับ โอ้ เป็นตาสะออนความอัวมึงเนาะอ้วนเนาะ ฝนตกแฮงแล้วครับพี่น้อง เป็นอุปสรรคมากในการพากย์ครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้เท่านี้ซะก่อนเนาะ มื้อหน้าสิพาพี่น้องมาอัปเดตใหม่ สิมาอัปเดตให้เบิ่งครับว่าไปฮอดไสแล้ว ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ